สวัสดีครับเก้านพเก้าครับ
สวัสดีค่ะพีพีบุญปรีดีค่ะ
Love No Limit นะครับก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าไร้ขีดจำกัดนะฮะก็เราสามารถตีความได้หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบความสนุกสนานความน่ารักความสดใสหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่เรามาเจอกันเราได้ทำร่วมกันเนี่ยมันก็แบบไร้ขีดจำกัดแล้วก็เต็มที่มากๆนะ ก็ตั้งแต่รู้จักกันมาสี่ปีนะฮะก็
ค่ะ
สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆฮะ
อืม
จริงไหม
จริงคือรู้สึกว่าไม่ไม่คิดเลยว่ามันผ่านมาสี่ปีแล้วอะเพราะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวมากๆอะค่ะอืม
ครับ หูเปลี่ยนนะ
โอ้ไม่ไม่เลยอะ
หลายๆอย่างแบบว่าเราแบบว่าเปิดใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างตอนแรกที่เรามาเจอเราก็เป็นแบบว่าทั้งคู่อาจจะนิ่งๆเงียบๆหลายๆอย่างก็ยังไม่กล้าแบบคุยกันมากอะไรอย่างเงี้ยยังไม่กล้าบอกความลับซึ่งกันและกันยังไม่กล้าปรึกษาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความลับที่แบบว่าพูดกันได้ฮะแบบเรารู้กันสองคน
อืม
ใช่ก็อาจจะแบบว่าพูดเก่งขึ้นนิดหน่อยมีแบบว่ามีแบบร่าเริงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าพี่ก้าวพูดเก่งอยู่แล้วนะแต่แค่ว่ายังแบบ <laughs> ยังไม่ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็ไม่รู้นะเออสำหรับพี่เหรอคะโดยไม่รู้ตัวมั้งคะการเคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยหันหน้าหันหลังยิ้มเยิ้มจังหวะอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันถูกก๊อปปี้เลียนแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวมากกว่าที่พี่รู้สึกว่าอยู่ๆจะหันก็หันเหมือนกันอยู่ๆจะมองก็มองเหมือนกันหรือว่าแบบ มันมีมันเหมือนมันมี sense หรือว่ามันมีอะไรสักอย่างที่พอมันรับรู้อะแล้วมันแบบถึงกันอะว่าแบบเฮ้ยแค่มองกันแล้วก็แบบอ๋อ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นความรู้สึกนี้มากกว่า
โหก็คงเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ
<laughs>
<laughs> ไม่บางทีเราก็แบบว่า
รีบๆอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
เอ อเลี้ยงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยดูกันดูแลกันและกันช่วยกันถือของช่วยกันแบบว่าอะไรในที่ตัวเองในสิ่งที่ขาด อย่างทริปแรกที่ผมไปถ่ายละครกับน้องเลยเนี่ยผมก็ ไม่ได้เอาที่ล้างเครื่องสำอางไปผมก็ยืมน้องตลอดทั้งทริปเลย
อ๋อ
น้องก็ให้โดยแบบเต็มใจ
คือถ้าสมมติว่าจะให้เรามาเจาะจงในแต่ละการกระทำหรือแต่ละเหตุการณ์อย่างเงี้ยอาจจะพูดยากเพราะว่า มันทำงานร่วมกันมาแบบ ค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่แบบนานประมาณหนึ่งพอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางอย่างเหตุการณ์มันคล้ายๆเดิมซ้ำๆเดิมหรืออาจจะมีอาจอาจจะแตกต่างบ้างเล็กน้อยแต่เรารับรู้และเรารู้สึกได้ว่า
ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่แบบมันคือการดูแลกันการช่วยเหลือกันการ save กันซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นนะ
อืม
บรรยากาศก็แบบว่าเกินคำบรรยายจริงๆฮะก็ไม่คิดไม่ฝันกันว่าจะมีโอกาสได้ไป ได้ไปเดินเทศกาลหนังเมืองคาน
เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจของเราทั้งสองคนที่ที่ได้ไปเห็นได้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม ก็ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแล้วกันนะครับก็หลายๆอย่างเลยก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นของบ้านน้องพีพีเองแฟนคลับบ้านคู่แล้วก็บ้านของผมเองก็ทุกคนคอยช่วยสนับสนุนผมว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นเทรนแท็กงานต่างๆหรือแบบว่าสนับสนุนเวลาเรามีกิจกรรมหรือว่าเรามีผลงานอะไรอย่าง photobook เนี่ยที่เราออกมาเนี่ยก็ได้มาจากเสียงเรียกร้องที่พี่ๆน้องๆคิดถึงเราแล้วอยากให้เรามีผลงานอะไรที่มันเป็นแบบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันจึงได้เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากเลยนะเราก็จะตั้งใจทำทุกๆผลงานออกมาให้ได้เต็มที่มากที่สุดเลยครับ
เช่นเดียวกับพี่ก้าวเลยค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยทั้งบ้านเดี่ยวพีพีบ้านเดี่ยวพี่ก้าวแล้วก็บ้านคู่เก้าพีพีและ
ครับ
inter fan ทุกประเทศเลยทุกที่เลยค่ะที่คอย
ฮะ
support คอยสนับสนุนพวกเราทั้งสองคน แฟนคลับทุกคนคือน่ารักมากๆตรงที่ว่าเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราทั้งสองคนเหมือน
ฮะ
เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะที่คอยจะช่วย support เทรนในทุกๆเรื่องทั้งกำลังกายกำลังใจ หรือแม้แต่แบบปั่นเทรนไม่หลับไม่นอนกันอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า
จริงครับ
พักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆอย่าลืมมาสก์หน้าด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
เป็นห่วงครับ ช่วงนี้เลยละกันนะฮะหรือว่าณตอนนี้เลยละกันก็แบบว่าช่วงนี้นะเห็นน้องเติบโตเยอะขึ้นมากเรื่อยๆแบบทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนจริงๆก็
ช่วงนี้เลย อืม
อยากให้น้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มากๆพักผ่อนให้เยอะๆแบบว่าจะได้มีแรงไปลุยงานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าหมั่นดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองด้วยอะไรเงี้ยจะได้มีความแบบ
อืม
น่ารักสดใสอย่างที่เป็นแบบตอนนี้แบบ ได้ไปตลอดเรื่อยๆเจอกันก็จะได้สนุกสนานแบบนี้ตลอดไปไม่อยากให้แบบ
อืม
ไปเครียดกับงานหรือแบบอะไรหลายๆอย่างพอเดี๋ยวมากลับมาเจอกันมันจะ เปลี่ยน feel อะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่
มขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ไม่ต่างกันเลยคือ เอ่อตั้งแต่พี่เจอพี่ก้าวมาก็คือน่ารักยังไง ก็น่ารักเพิ่มขึ้นไปอีกเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้พี่ก้าวยิ้มเยอะๆมีความสุขเยอะๆนอนเยอะๆแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบมีเวลาแบ่งเวลามีเวลาให้กับสิ่งที่ตัวเองรักอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ และนี่คือ The Next Friend ของเก้าและพีพีครับ
และนี่คือ The Next Friend ของเก้าและพีพีค่ะ เมามอยจอยจอย
เมาส์มอยจอยจอย Feel Friend
Feel Friend